เมื่อผู้เรียนจะทำการป้อนข้อมูลตัวเองนะครับ เมื่อเข้าไปอย่างงานหรือป้อนข้อมูลตัวเอง จะเห็น2รายการ รายการแรกจะเป็นคลิปสาธิตวิธีการป้อนก็คลิกเข้าไปดู ชมสักอย่างน้อย1รอบเพื่อทำความเข้าใจนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ มาคลิกรายการที่2ข้อมูลผู้เรียนนะครับ ก็จะเข้าไปยัง ส่วนสำหรับการบันทึกข้อมูลนะครับ เราเจอก็จะเจอ ก็กดอนุญาตนะครับ ก็จะเจอเราต้องป้อนอีเมลพร้อม password ก็ต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับ อย่างนั้นจะไม่ยอมให้ป้อนนะครับ ก็ขึ้นถามนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ทำการป้อนอีเมลพร้อม password นะครับ ครับ หลังจากผ่านกระบวนการป้อนอีเมลและ password มาถูกต้องนะครับ ก็จะเริ่ม ป้อนนะครับ ก็มีข้อแนะนำนิดหนึ่ง ข้อมูลใดยังไม่ทราบก็ให้เว้นไว้ เมื่อทราบก็กลับมาแก้ไขคำตอบ แล้วรีบแก้ไขสมบูรณ์ก่อนวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นะครับ หมายความว่า บางรายการเช่น นักเรียนใหม่ยังไม่รู้เลขประจำตัวก็ยังไม่ต้องป้อนนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับ เมื่อพร้อมเมื่อไหร่นะครับ เมื่อทราบก็ค่อยมาป้อนนะครับ ก็ป้อนอีเมลของเราไปนะครับ อีเมลของนักเรียนที่ใช้เรียนวิชานี้นะครับ เนื่องจากผมบางวิชาผมสอนหลายแผนกนะครับ ก็เติมให้ด้วยแล้วกัน ว่าเรียนแผนกวิชาอะไรนะครับ ปักขึ้นไปนะครับ เอาเรียนวิชาอะไรอย่างนี้ สมมติว่าเราเรียนวิชา รอสักครู่นะครับ หรือกดซ้ำอีกครั้ง ก็ขึ้นรายการนะครับ ก็ดูนะฮะ มันระบุชั้นปีไว้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วิชาที่2ถ้าไม่เรียนก็จะมีรายการว่าไม่ได้เรียนนะครับ ไม่ได้เรียนนะครับ นี่ฮะรหัสประจำตัวถ้าไม่ทราบก็ว่างเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่บางทีไม่ทราบ เพราะว่า ปีแรกนะครับ เอาลืมข้ามไปนะครับ ชื่อภาษาไทย ก็ใส่ชื่อเข้าไป ครับ ถ้ามีลูกศรนี่ก็คือเราคลิกเลือกเอานะครับ รหัสประจำตัวส่วนใหญ่จะไม่มีก็ว่างไว้ก่อนเรามาเติมที่หลังได้นะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็ดูตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ไม่มีก็เอาของผู้ปกครองหรือของเพื่อนนะครับ ที่คุณครูโทรหาแล้วติดต่อเราได้นะครับในบางกรณีที่ติดต่อกันไม่ได้ คือเล่นก็แล้วภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เติมไป ที่อยู่นะครับ ก็อย่าลืม ครับบัตร รหัสไปรษณีย์นะครับ นี่ถ้าเป็นที่พักเดียวกันกับตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ไม่ต้องกรอกนะครับถ้าไม่ใช่ก็กรอกเช่น อยู่หอพักพักอยู่บ้านน้าบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จบจากโรงเรียนอะไรก็ระบุโรงเรียนอะไรนะครับหรือกศน.อำเภออะไรวุฒิ อะไรนะครับวุฒิจะมาถามตรงนี้นะครับ หรือจบทางปริยัติธรรมนะครับวุฒิอะไรก็เติมลงนะฮะ เพื่อนสนิทไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรจะบอกครูไม่บอกก็ได้นะครับ ก็ส่งนะครับก็กดส่ง นะครับ นี่ฮะ ลืมเราจะกลับไปแก้ไขเราก็ กลับไปดูนะครับลืมอะไรไหม ดูเอาเราก็กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะส่งคำตอบใหม่หรือคำตอบเก่านี่แหละครับ ที่เราแก้ไขกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จบนะครับเราก็ กลับมาที่หน้าเรียนของเราต่อไปเหมือนเดิม ปิดหน้านี้ไปเลยก็ได้นะครับ